เธอเร็ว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 เธอวิ่งหาแม่ อ่ะวิ่งหาแม่แล้วนั่น
เร็วๆสิเร็วๆสิ
เอ้ยนั่นไง แล่นหาแม่
เร็วๆเร็ว
อุ้ยเจอเร็วเร็ว
หยุด
เร็วเร็วสวนทางแม่จอบเบิ่งแม่พ่อ
เร็ว
เธอเร็วเร็วเร็วไปคุณแล้วไปคุณแล้ว เอ้าเอ้าเธอละวิ่งช้า เร็วเร็วจอบแม่สิเธอจอบแม่ เธอวิ่งสิ
เออ
อุ้ยนั่น
แม่
ฮะ
แม่
ฮะ
อยู่ตรงไหน
เอ้าแม่วิ่งอยู่นั่นน่ะ เธอก็วิ่งหาแม่สิเร็วๆได้ยินเสียง
ไหนทำอะไร
เงียบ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 
เฮ้ยแม่หนูหาไม่เจอเลยไปไม่มี
ไม่มีนะมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันก็ทำส่งแบบ เบอร์เรียนหาแม่อยู่หารอบ
ไม่เกินห้ารอบ
แล้วสงสาร
เกินห้ารอบอยู่แลนด์อ่ะ
สงสารลูก